พ่อครับ สิ่งที่โรงงานพ่อทำในวันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรเจ๋งๆได้บ้างครับ
อยากรู้ว่าเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง
เย้
วันนี้ที่โรงงานผลิตรถยนต์ Honda เราได้ลงมือทำสิ่งดีๆเพื่ออนาคต เพื่อให้การใช้พลังงานเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด โดยเรานำระบบ Solar Rooftop มาติดตั้ง ทั้งที่โรงงานผลิตรถยนต์ Honda ปราจีนบุรีและอยุธยา ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า เจ็ดพันแปดร้อย ตันต่อปี เทียบเท่าการปลูกต้นไม้กว่า แปดแสนเจ็ดหมื่น ต้นที่โรงงานผลิตรถยนต์ Honda เรามีระบบบำบัดน้ำเสียที่ทันสมัยเพื่อให้น้ำที่ผ่านการบำบัดมีคุณภาพพร้อมหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่เพื่อประโยชน์สูงสุด
และไม่ใช่แค่พวกพ่อนะ ที่เปลี่ยนสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น แต่ยังมี
หุ่นยนต์
ใช่ หุ่นยนต์เท่ๆ ที่มาช่วยพ่อทำงานอีกด้วย
เรามุ่งมั่นที่จะให้การผลิตทุกขั้นตอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยมาช่วยในการประกอบรถยนต์ เพื่อลดระยะเวลา ลดการใช้พลังงาน แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุด เพราะเราเชื่อว่าอนาคตคือการเริ่มต้นทำทุกสิ่งในวันนี้ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้าด้วยกัน และยั่งยืนตลอดไป
ว้าว